ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านอีกครั้งนะครับผมกลับมาพบกับผมตะหนวด rpcc car กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มาจัดรถ เอส ยู วี ครอบครัวอีกหนึ่งคันนะครับผมออปชั่นจัดเต็มแน่นอนกับเจ้าคันนี้นะครับผม MGHS หนึ่งจุดห้า นะครับผมเป็นไมล์ยี่สิบสอง รถปีโคตรใหม่นะคุณผู้ชมนะรถปี ยี่สิบสอง แล้วนะครับผมเนี่ยมาดูกันว่าออปชั่นจัดเต็มขนาดไหนสำหรับกระจังหน้านี่บอกเลยว่าได้หน้าใหม่เรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะจัดหน้าใหม่ไปแล้วนะครับผมเป็น Minor Change เรียบร้อยแล้วออปชั่นจัดเต็มแน่นอนนะคุณผู้ชมนะไฟนี่เป็นไฟ quad แอล อี ดี แบบนี้นะครับผมหรูๆแบบนี้สี่ดวงแบบนี้นะหรูหรามากนะครับผมมีกล้องหน้าจัดมาให้ตรงนี้นะครับผมหรูหราสุดๆนะครับออปชั่นจัดเต็มแน่นอนคุณผู้ชมนะเอามาดูกันว่าด้านข้างนี่มีอะไรกันบ้างอย่างแรกเลยที่เห็นล้อแม็กล้อแม็กอลลอยนะครับผมขอบ สิบแปดนะยางใหม่สี่เส้นจัดให้นะคุณผู้ชมนะยางใหม่สี่เส้นในส่วนของกระจกมองข้างนี่เป็นกระจกมองข้างไฟฟ้าเรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างจัดมาให้นะครับผมมีกล้องสามหกศูนย์จัดมาให้ด้วยนะครับสีเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมสีดำนั่นเองนะคุณผู้ชมนะตรงนี้มี rack หลังคาจัดมาให้นะคุณผู้ชมนะดูเรียบหรูดูแข็งแกร่งนะมาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคุณผู้ชมนะก็เรียบหรูดูดีแบบนี้ใหญ่โตอลังการนะคุณผู้ชมนะมีไฟเบรกดวงที่สามจัดมาให้ตรงส่วนนี้นะครับผมไฟด้านหลังเป็น full แอล อี ดี แบบนี้นะครับผมเป็นระบบ iSmart เรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะมีเซ็นเซอร์ถอยจัดมาให้ทั้งหมดสี่จุดด้วยกันนะครับผมหนึ่ง สอง สาม และจุดนี้จุดสุดท้ายนะครับจุดที่สี่นั่นเองสำหรับฝาหลังของรถคันนี้นะครับผมเป็น จี เอช เอส หนึ่งจุดห้า นะครับผมเป็นตัว X นะครับผมเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคุณผู้ชมแล้วก็เรียบหรูดูดีดูพรีเมียมดูสปอร์ตนะครับผมเอามาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันบ้างที่เก็บสัมภาระก็จะกว้างขวางใหญ่โตแบบนี้นะคุณผู้ชมนะมีถาดรองจัดมาให้นะครับผมมีอุปกรณ์ครบครันนะคุณผู้ชมนะเบาะสามารถพับกันได้แยกกันซ้ายขวานะครับผมตรงนี้สามารถถอดออกได้เช่นกันนะครับขนอะไรก็ขนได้ใครหาของยาวๆใครมีของยาวๆก็สามารถใส่ได้เพราะเบาะสามารถพับกันได้นะคุณผู้ชมนะขนอะไรก็ขนได้แน่นอนนะครับผมไปไหนไปกันทั้งครอบครัวเดี๋ยวไปดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับผมว่าภายในจะจัดเต็มขนาดไหนนะครับผมไปมาในส่วนของด้านหน้าฝั่งคนขับบ้างนะครับผมก็ออปชั่นจัดเต็มแบบนี้นะคุณผู้ชมนะกว้างขวางนั่งสบายสุดๆนะครับผมมาดูในส่วนของเบาะก่อนเบาะได้เป็นเบาะหนังนะครับผมมีตะเข็บสีแดงไล่มาให้แบบนี้นะครับผมหรูหราดูดีนะครับผมเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับผมสามารถปรับทิศทางตามสรีระได้เลยนะคุณผู้ชมนะพวงมาลัยพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้นะครับผมมีโหมด super sport จัดมาให้ตรงนี้นะครับผมขับกันให้หน้าโยกเลยนะแล้วก็จะมีในส่วนของ cruise control จัดมาให้ในส่วนของก้านฝั่งนี้นะคุณผู้ชมนะก็สามารถควบคุม cruise control ได้จากจุดนี้เลยนะคุณผู้ชมนะจอเป็นจอ Android พร้อมกล้องถอยนะครับผมเป็นจอ touch screen นะคุณผู้ชมนะ แอร์ L Auto เรียบร้อยแล้วเกียร์เป็นเกียร์ออโต้เรียบร้อยแล้วตรงนี้สามารถใส่ขวดน้ำได้สองช่องนะครับผมตรงนี้สามารถใส่ของได้อีกเช่นกันนะคุณผู้ชมนะและที่สำคัญเจ้าคันนี้นะครับผมมีสิ่งที่เรียกว่า panoramic sunroof นั่นเองหรือ sunroof แบบใหญ่ๆแบบนี้นะคุณผู้ชมนะก็กว้างขวางเปิดได้เกือบสุดถึงข้างหลังเลยนะครับผมหรูหรา สุดนะครับ มีปุ่มสตาร์ทจัดมาให้ด้วยนะคุณผู้ชมนะ มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคุณผู้ชมนะ ก็กว้างขวางนั่งสบายแบบนี้นะครับ ผมจัดเต็มนะครับผมใครมีญาติผู้ใหญ่นั่งด้านหลังนี่ก็รับรองว่าสบายหายห่วงแน่นอนนะครับผมมีแอร์ตอนหลังจัดมาให้ตรงจุดนี้นะครับ มีที่พักแขนจัดมาให้เช่นเดียวกันนะครับผมสามารถเปิดได้ สอง ช่องแบบนี้นะ ช่องแรกจะเป็นที่เก็บขวดน้ำนะครับผม สอง ช่องตรงนี้นะครับ ตรงนี้เอาไว้เก็บของจุกจิกได้นะคุณผู้ชมนะเออเรียบหรูดูดีเบาะสามารถพับกันได้แยกกันซ้ายขวาเดี๋ยวผมลองพับให้ดู ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผมเมื่อพับลงมาก็จะมีเสียงดังแกรกนะคุณผู้ชมคือเข้าล็อกเรียบร้อยก็ไม่สามารถดึงขึ้นได้นะคุณผู้ชมนะต้องดึงสลักก่อนถึงจะสามารถดึงขึ้นได้อีกครั้งนะครับผมเบาะเนี่ยสามารถพับกันได้ฝั่งนู้นก็จะพับได้เดี๋ยวผมลองพับให้ดูนะ ก็สามารถพับกันได้แบบเรียบๆแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนะ สามารถใส่อะไรยาวๆ ก็สามารถใส่ได้นะครับผมในจุดๆนี้สามารถถอดออกได้นะคุณผู้ชมนะ ก็จะเรียบหรูดูดีแบบนี้เลยนะครับผมใส่อะไรก็ใส่ได้แน่นอนนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวไปดูในส่วนของหน้าเครื่องกันบ้างหน้าเครื่องจะจัดอะไรกันมาให้บ้างนะครับเอามาดูในส่วนของหน้าเครื่องกันบ้างนะครับผมหน้าเครื่องก็จะเรียบหรูดูดีแบบนี้นะคุณผู้ชมนะไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะครับผมจัดการมาให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมน็อตนี่อยู่เดิมๆเลยคุณผู้ชมนะไม่มีชนหนักแน่นอนรับประกันไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชมนะใครอยากได้รถคันนี้นะครับผมเจ้า MGHS หนึ่งจุดห้า เป็นตัว X นะครับผมหน้าใหม่เรียบร้อย Minor Change ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะครับผมไมล์โคตรน้อยนะคุณผู้ชมนะไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น นิดๆเท่านั้นเอง เจ็ดหมื่น กว่าๆนะคุณผู้ชมนะใครอยากได้รถคันนี้นะครับผมราคาหน้าป้ายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคุณผู้ชมนะ ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท อันนี้ราคานี้ยังไม่รวมกับส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทถ้าทักมาจากคลิปนี้นะคุณผู้ชมนะใครอยากได้เจ้าคันนี้นะครับผมกดหัวใจกดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง rpcc Car ของเราด้วยนะครับผมบ๊ายบาย